ทุกคนพิมพ์เลขสองเก้าสองขึ้นมาจ้า
โอ้ที่เมื่อวานอยู่นี้นั่งน้ำหนัก
ทุกคนพิมพ์เลขสองเก้าสองขึ้นมาเลยนะคะแม่
โอเคแล้วค่ะ
อุ้ยเลขเราทำไมเป็นแบบนี้
เข้า
สวยไหมแม่ เลขสวยอยู่นะเลขหามเออ
โอ้ นี่แหละจะ
เลขสวยอยู่เด้เลขหามเรานะ
ไปหมดแล้ว ใส่อะไรก็มันนี่แล้วต้องเอาแต่เสื้อตัวเอง
เลิศอยู่เด้
ศึกษาเนาะ
เลขหามเขาเลิศอยู่นะคะ ห้ากับสองตัวเดียวกันเอาจัดไปเลยค่ะผู้ใดมากตัวใดจับใส่เลยแต่ว่าเลขทูปก็เอาตามนี้เลยนะคะทุกคน ยั่วมาก ยั่วไหมแม่เลขทูปเขานะ แม่แม่ชอบตัวไหนก็พิมพ์ขึ้นมาได้เลยนะคะ ชอบตัวไหนพิมพ์ขึ้นมาได้เลยใครยังไม่มีที่ซื้อกดลิงก์หน้าไลฟ์สดเข้าไปซื้อได้เลยนะทุกคนบ้านดวงเฮงนะคะจ่ายจริงจ่ายชัวร์โอนไวปลอดภัยแน่นอนค่ะ
ใช่ใช่ ใช่ช่วงนั้นน่ะถ้าเป็นอาหารเย็นก็ลดอยู่เลยพี่แต่ว่า ช่วงนี้น่ะจะยังไงล่ะ ดึกเจ็บอยู่เนาะ
ก็วันนี้เจอกันแค่รอบนี้รอบเดียวนะทุกคนเดี๋ยวช่วงฮานอยก็จะลงแนวทางฮานอยให้เหมือนเดิมนะจ๊ะแม่เนาะ ก็เอาแบบนี้ไปก่อนนะคะทุกคนยั่วๆเบาๆซื้อไว้ก็ได้แม่ซื้อไว้เลยซื้อไว้เลยนะคะเลขทูปแล้วก็ตัดเล่นไม่เยอะด้วย ซื้อแค่สองสองกับเก้าสองพอ ซื้อแค่สองสองกับเก้าสองพอนะคะ มันจะได้เลิศเลิศ
อืมใช่
มันจะได้เลิศเลิศมันจะได้ยั่วๆนะจ๊ะ มาให้เร็ววสัน แจ้งตำรวจไปอยู่บุญไหว้ค่ะ เล็ก
ใช่ใช่ ใช่ที่เห็นเลยที่เห็นเข้าไปใจดู
<laughs> โอ้ ฉันหลัวหูมันไม่เสียวลุยลึง
เออก็เลยโอ๊ยตายลงถึงเจ๊ดิผมลงผอมลงใช่ไหมโอ๊ยแต่ผอมไปถึงไหนนะ
อืม ยายนั่นขั้นได้บอกพื้นคนหลับลงบ่เป็นนะ ปังปังเฮงๆรวยๆค่ะแม่ชอบตัวไหนพิมพ์ขึ้นมาได้นะ ชอบตัวไหนพิมพ์ขึ้นมาเลยทุกคน
จริงจริง อืมใช่
วิ นี่คือลดลงแห้งแท้
อืม
ชอบตัวไหนบ้างแม่รัฐบาลงวดนี้เป็นตะคือบ่เต็มเต็มเลิศบ่ย้ายเลิศบ่
ใช่ โอ้ย โอนไปเลยนะเอาไปเปรียบเทียบแล้ว
เลขเขาเลิศบ่ เลขเขาเลิศบ่
อืม อืม เอาปล่อยไปได้ยังไงเนาะ ใช่
เลขเขาเลิศอยู่ได้ตรงกับเลขที่บ้านเลยแบบฉันอ๋อยั่วมากแม่
ใส่ขาเดียวใส่ได้ไหม อืม อืมใช่ อืมมันผอมลงไปอีก
เลขสวยอยู่นะทุกคน
ใช่ใช่ ตอนนั้นน่ะ
อย่าลืมนะใครสนใจเข้ากลุ่มอย่าลืมจิ้มลิงก์หน้าไลฟ์สดนะแม่เข้ากลุ่มฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ
กิโลสิบกิโล ผอมมาก อืม
เลขสวยเออเลิศเลขก็ได้อยู่นะฮะแม่เลขโอเคอยู่ ได้อยู่ เดี๋ยวน้องมาดามก็จะลงไลน์แล้วติดไลน์แล้วเดี๋ยวจะถ่ายรูปไปไว้ให้ลงในเพจนะฮะแม่เด้อ แป้งฟดล่าสุด อุ้ยอย่างติดหัวปะนี่ <laughs> โอเคนะเดี๋ยวรอบประมาณ บ่ายสามนิดๆเดี๋ยวน้องมาดามก็จะลงแนวทางฮานอยให้เหมือนเดิมนะคะทุกคนเด้อ วันนี้ก็ ขอให้มาสามตัวตรงๆเลยนะคะแม่ล่างขอให้มาศูนย์สองอะ บนขอให้มาสองเก้าสองแบบเลิศๆยั่วๆเลยนะคะแม่โอเคไว้เจอกันใหม่นะคะวันนี้เฮงๆรวยๆปังๆค่ะน้องมาดามไปแล้วบ๊ายบายค่ะ